เป็นใครเราอะไอนี่มันต้นอะไรเนี่ยต้นกระบองเหรอกระบองเพชรกระองเพชอะไอนี่มนต้นกระบองกระบองพูคุยคุยกับบองหน่อยเขาชื่อบองเนี่ยเขาชื่อบองคุยน่อยครับคุยอะไรอยากคุยอะไรคุยชื่ออะไรเปียกน้ำคุยเลยทำไมเีฉีดน้ำเฮ้้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้้้องฮ้่เอ่ยย สวัสด hey! hey! yeah. ีคร no. <im ับน้องภูมิสวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับน้องภูมิเฮ้ยเฮ้ยรู้จักน้องภูมิ้วยเหรอน้องภูมิไม่หรออ่านี่ครับบองอันนี้เท่าไหร่ครับนี่กี่บาทครับสามเบาทเท่ากันเลยเท่ากันเลยครับโอเคเต้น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 ้น เอาให้จุงเบิร์ดทดลองให้ดูนะนนเฮ้ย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 เป็นเทเลยวะอ่ะอ่าอ่าอ่า <ไป S 1> อ่าเดี๋ยวต้องลองไปหาตื้อมาเล่นกันนะครับตอนนี้กำลังฮิตใช่ไหมพี่ใช่ครับฮิตมากครับขอบคุณพี่วานด้วยนะครับตื้อมาให้สองตัวเลยนะครับขอบคุณมากครับผม